ฮัลโลมาสวัสดีผู้ชมน,นะครับกับสเตฟานซิคแมนเดอร์นะครับเยี่ยมเลยก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปมานานละแต่เดือนหนึ่งแล้วมั้งก็อืมวันนี้มาอัปเดตมอสเลกันนิดนึงนะครับเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวโอเคก็ได้ไม่ใช่ดิจุดจุดไม่ใช่จุดอันนี้ไม่ใช่จุดเด่นอืมอะไรยิงดึกยิง,งเมาเอ้ยเออจุดเด่นคืออยู่ตรงนี้ชึบอ่านที่สกีบ ดีสคริปชันให้ดีนะครับคืออะไรนะฟิลิคุงออนไลนนะครับคือเก็บไม่ได้อะเก็บแล้วหายเก็บแล้วหายเออเก็บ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 คือเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่ฟิลิคุงก็แดกไม่ได้นะอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันคือไอเทมมันจะลดคูณไปเลยอืมอ่ะเดี๋ยวเราก็เออก็ประมาณว่า เลยอัปเดตแค่เนี่ยแต่ก็เพิ่มน้ำโค้กอะไรมานิดนึงนับอ่ะนี้โคกวอเทอร์นะเพิ่งทำเท็กเจอร์สดๆเมื่อกี้เลยนะับอืมดูฝาดิโอ้โคตนเล็กเลย <c ười> อันนี้ก็หืมโคตนเหมือนเลือดอะ่ะคือไม่รู้จะใส่สีอะไรไปยังไงอะ่ะอืมก็อเอาเป็นว่าเออถ้าเราเจอโค้กหรือว่าอะไรประมาณนี้นะับก็สามารถเก็บได้โดยใช้ขวดนี้นะับอ่ะแล้วมันก็จะเด้งมาหนึ่งอันอืม โอเคนะก็เอานิดเดียวพอแล้วไม่มีอะไรมากหรอกอืมไอ้ที่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เคยแก้บั็กไปตั้งแต่นู่นแล้ไอ้พาราเชสเนี่ยอืมไม่รู้เหมือนกันว่าทันนี้ตอนนี้ถ้ารีคอมไพล์ออกมามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับเออแล้วถ้าบางคนที่สังเกตเอออะไรสิ่งผิดปกตินะครับก็คือกระจกนี้มาไงนะครับเออดูมันเลนเอ้าืมสีฟ้าเจเลย ก็คือกระจกมันได้จากไอเนี่ยแหละโฟโนแซนคือในกลุ่มนะไอแมค้ามอเดอร์ไทยแลนด์อ่ะมีมีคนบอกว่าทำไงให้มันหล่นได้ก็คือเอ็กแซนเป็นบ็อกซ์บ็อกแซนดิบ็อกไซนี่แหละก็ทำให้มันหล่นได้ะแค่นี้แหละอืมแล้วก็ทำไงนะเท็กเจอร์มันเออเร่อะไรประมาณเนี้ยอืมตอนนี้เออจะอัปเดตเลรนิดนึงก็คือมีอันนี้นิดนึงนิดนึงดึกละเออ ก็เพิ่มหญ้าอันนี้มันเขียวเกินเดี๋ยวค่อยปรับนี่สีม่วงนะถามว่ามันมายังไงนะไอไอหญ้าสองอันนี้เออใครที่ยังไม่ได้ดูไอมหัศจ,จรรย์ลูกชิ้นตกภ้าคสองนะครับก็เชิญไปดูได้มันจะมีบางฉากนีม่มีหญ้าสีม่วงกับหญ้าสีไออะไรนะชมพูนะครับอืมโอเคอัปเดตแค่น,นี้แค่นี้แหละที่แรกไอโฟโนดนี่เมฆเยอะเกินนั้นท่านดาบก็บอกบอกว่ามัน <c oughs> ก็ยังไม่แน่ใจนะ่ะเอาไปทํำอะไรนะแต่ที่แน่ๆน,น่าจะทําเป็นไอติมนับไอติมแบบกินได้อะไรเปล่าเนี่ยแล้วไปเรียนแบบมอสเอเธอร์มาด้วยก็คือเวลาลงจากเมฆก็คือมันจะช้าๆอย่างเงี้ยอืม <c oughs> นี่เรียนแบบเกือบทุกอย่างอื <c oughs> ไปเจาะโค้ดมานิดหนึ่งโอเคก็จบเพียงแค่นี้นะสำหรับเลอัพเดตนับนิดหน่อยก็แค่หกินแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายเราก็แค่มึนกระโดดสูงมึน เออโอเคก็ดึกละอ่ะก็นานานทีมาอัดคลิปนิดนึงนะับโอเคเอ้ยสลับวันนี้สวัสดีครับถูกทิ้งแม่งเอา้าเด้งหมดเออ